สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Channel My Food and My Kitchen ขอเสนอเมนูซุปฟักทองที่ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ อันดับแรกเราจะมาล้างฟักทองนะคะ แล้วผ่าคว้านเม็ดมันออกค่ะ ไม่ต้องปลอกเปลือกฟักทองนะคะ วิตามินมันจะอยู่ที่เปลือก ฟักทองลูกนี้นะคะ แม่หน่อยเก็บมาจากสวนปลูกเองปลอดสารพิษค่ะ ฟักทองนะคะ กากใยสูง พลังงานต่ำ เหมาะกับคนที่กำลังจะลดน้ำหนักนะคะ และยังช่วยบำรุงสายตานะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวพรรณให้เต่งตึง ชะลอรอยเหี่ยวย่น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ เราก็จะหั่นฟักทองเป็นชิ้นๆเตรียมไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็จะมาปอกแครอทนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเช่นเดียวกันค่ะ มันฝรั่งเราก็จัดการปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วหั่นเป็นชิ้นๆ ขิงแล้วก็มาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หัวหอมแล้วก็มาหั่นเต๋านะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาคั้นน้ำส้มนะคะ ใช้ส้ม1ลูกนะคะ เราก็มาตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนยลงไปค่ะ พอเนยร้อนหม้อร้อนแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปผัดก่อนนะคะ พอมันผัดไปสักพักนึงแล้วมันหอมนะคะ เพื่อนๆเราก็ใส่ฟักทองตามลงไปเลยค่ะ ตามด้วยขิงนะคะ แครอทค่ะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ แล้วก็ผัดรวมกันเลยค่ะเพื่อนๆ พอเราผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็เทวิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างกล่องวิปปิ้งครีมนะคะ ที่เราใส่แครอทลงไปนะคะ เพื่อให้สีมันสวยขึ้นนะคะ แล้วก็มันฝรั่งเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปฟักทองของเราเนี่ยเข้มข้นขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาต้มต่อไปสักประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็จะมาเช็คดูว่าฟักทองของเราเนี่ยมันเปื่อยหรือยัง ตอนนี้แม่หน่อยก็ต้มไปประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ เอาฟักทองขึ้นมาดูก็โอเคแล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ พอฟักทองนิ่มดีแล้วนะคะเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงลูกจันทน์เทศนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดไฟเตาก่อนนะคะแล้วเราจะมาปั่นฟักทองค่ะเราใช้เครื่องแบบนี้นะคะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เราปั่นให้เนียนเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราปั่นซุปฟักทองของเราจนเนียนแล้วนะคะเราจะเห็นว่าซุปฟักทองของเราเนี่ยมันข้นเกินเราก็เติมวิปปิ้งครีมลงไปนะคะ พร้อมกับน้ำล้างกล่องวิปปิ้งครีมค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอัตราส่วนนะคะเดี๋ยวแม่หน่อยจะลงไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ชิมรสชาติสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้รสชาติกำลังดีเลยนะคะเราจะใส่น้ำส้มคั้นนะคะเพื่อที่จะตัดไม่ให้มันเลี่ยนนะคะเพื่อนๆบางคนก็ใช้น้ำมะนาวนะคะแต่แม่หน่อยใช้น้ำส้มคั้นค่ะ เพราะว่าน้ำส้มคั้นนะคะรสชาติมันจะละมุนกว่านะคะมันจะไม่เปรี้ยวโดดนะคะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีคำถามใดๆนะคะเชิญทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ